สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC แฟนวัวชนทุกคน วันนี้น้องสาววัวชนมีคู่เด็ดมาฝากกันจ้า บอกเลยว่าของจริงแน่นอน พี่ๆแฟนวัวชนคนไหนนะคะ ที่อยากจะมันกันแบบจัดเต็ม ที่น้องนะคะมีถ่ายทอดสดครบทุกมุมแล้วนะคะ เริ่มต้นเพียง 10 เดียวเท่านั้น จะสายเดี่ยวหรือหลายคู่ก็มีหมด มีกลุ่มพิเศษเข้าถึงก่อนใคร มีเสียงวัวหูรายงานกันชัดๆ เหมือนฟังอยู่ข้างสนามจริงๆเลยค่ะ ของดีแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ปาดขวาเข้าบ้านเขียวของน้องมาได้เลยจ้า สำหรับวัวชนคู่เด็ดของเราวันนี้นะคะ โคโหนดนิลแซมเพชรมงคลชัย เป็นวัวชนสายตั้งแข็งแรง เน้นยืนดักชนไม่รีบร้อน ใช้กำลังบดบี้คู่ต่อสู้ ถนัดท่าแทงตรง ปลายยอดเจ็บลึก กดบี้คุมพื้นที่ สไตล์การชนนะคะ ชนหนักแน่น คุมเกมในวง ใช้ความอึดและพละกำลังเป็นอาวุธ จุดเด่นเลยนะคะ คืออึดทนได้ยาว ไม่ตกใจง่าย แม้โดนหมุนหรือทอข้างก็ยังตั้งเขาสู้ต่อได้ค่ะ มาพบกับโคดุกด้างสังหราชทายาทผีสิงหรือวันเวย์นะคะ เป็นวัวชนที่มีเหลี่ยมไว มีไหวพริบสูง หลบแล้วตีสวนพลิกเกมเก่ง ถนัดท่าทอข้าง หมุนขวัดหลอกเข้าหาแล้วแทงสวน สไตล์การชนไม่เน้นยืดเยื้อนะคะ ชอบทำเร็ว ออกแข้งไว คู่ต่อสู้จับทางยาก จุดเด่นเลยนะคะ คืออาวุธฉับไว ลูกเล่นหลากหลายพลิกสถานการณ์ได้เสมอค่ะ คู่นี้นะคะ ใครจะคุมเกม ใครจะพลิกเกม มาลุ้นพร้อมกันได้เลยจ้า ติดมาถึง 5 ขีด 1 กันยานี้ที่สนามหยีในปลายเชือกมีคำตอบห้ามพลาดจ้า